สวัสดีครับ FC ไรอันกาจบัณฑิตทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพูดคุยกันต่อนะครับ แต่ก่อนอื่นวันนี้วันพระใหญ่ ก็ขออวยพรนะครับ ให้แม่แม่ FC ทุกท่าน ของน้องไรอัน จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ แล้วก็ขอให้โรคภัยไข้เจ็บ อย่าได้แผ่วพาน มาเข้าใกล้ จะเดินทางใกล้ไกล ก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับ เพราะวันนี้วันพระใหญ่นะครับเออก่อนออกจากบ้านหรืออะไรเราก็ตั้งจิตอธิษฐานสักนิดหนึ่งหนึ่งนาที คงไม่เยอะนะครับเอออธิษฐานว่าเออขออย่าให้มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับ เดินทางใกล้ไกลขอให้ปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับนะครับเออก็ขอให้ FC ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็เรื่องคอนเสิร์ตเอ่อเดอะไลอันของน้องไลอันนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้จองบัตรจองตั๋วไม่ทัน ก็โทรไปที่เพจของยุ้งข้าวได้นะครับยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบห้า นะครับ เวลานะครับ เวลาโทรไปก็ประมาณ สิบโมง สิบจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านทำความเข้าใจกันด้วยก็พยายามโทรไปนะครับ แล้วก็ไปดูในเพจยุ้งข้าวนะครับวิธีเราจะซื้อบัตรซื้อตั๋วได้โทรไปแล้ว วิธีการโอนเงิน แล้วก็บัญชีของธนาคารอะไร แล้วท่านก็อย่าลืมสลิปนะครับ ส่งสลิปไปให้เขาดูด้วยนะครับ ส่งสลิปไปให้เขาด้วยนะครับ ว่าท่านได้โอนเงินอะไรเรียบร้อยนะครับ แล้วก็วันนี้มาคุยกันต่อนะครับ เกี่ยวกับน้องไรอันกับน้องฟอร์มนะครับเอ่อเมื่อก่อนผมไม่รู้นะครับ ไม่รู้ว่าใครพี่ใครน้องก็มี FC นี่แหละมาคอมเมนต์บอกว่าลุงเล็กเอ่อน้องฟอร์มอ่ะเป็นพี่เอ่อน้องไรอันนะครับ น้องไรอันเป็นน้องของพี่ฟอร์มนะครับเออเขามาคอมเมนต์บอกเออเราก็ถึงได้รู้ ก็เมื่อก่อนก็ดูผ่านๆ ดูบันผ่านหลังๆมานี่ดูน้องไรอันกับ น้องฟอร์ม เอ่อพี่น้องคู่นี้ก็เห็นเขารักใคร่เอ็นดูกันดีนะครับ เขาถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับผมสังเกตดู แล้วก็จะมีสัมภาษณ์หรือว่าจะพูดจะคุยอะไรกันถ้าอยู่กันสองคน นะครับ เอ่อน้องไรอันก็จะเอียง หน้าไปกระซิบข้างหูพี่ฟอร์มนะครับ หรือว่า จะพูดจะสัมภาษณ์อะไรก็ให้เกียรติพี่ฟอร์มก่อนนะครับเออนี่มันเป็นอะไรที่ว่า เออเราเห็นน้ำใจน้องเห็นการ เอ่อผูกพันความผูกพันของพี่น้องนะครับ เมื่อก่อนก็ดูผ่านๆนะครับหลังๆมานี่ก็ต้องมาสังเกตกันบ้างนะครับว่าเออเวลาเขาไปแสดง ด้วยกันหรืออะไรกันหรือว่าให้สัมภาษณ์หรือว่ายังไงเนี่ยถ้าเขาอยู่กันสองคน นะครับ ก็เขาจะถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับ กระซิบกระซาบกันแนะนำกันนะครับเออ แล้วก็จะให้เกียรติซึ่งกันและกันนี่มันเป็นอะไรที่ว่าเออเวลาเราเห็นเราชื่นใจนะครับลูกหลานเรานะครับเป็นเป็นเด็กดี เอ่อกิริยามารยาทดีรู้จักกาลเทศะนะครับเออเราเราเห็นเราอะไรจะสัมภาษณ์ได้อะไรถ้าพี่ฟอร์ม หรือว่าน้องไรอันอะไรถ้าอยู่กันสองคนนี่ก็สังเกตดู เอ่อจะทำอะไรจะพูดอะไรจะร้องอะไรนี่เขาจะกระซิบบอกเตือนกันอะไรกันบอกก่อนกันก่อนนี่เรา เราเห็นแล้วเราก็ว่าเออใช้ได้เลยนะครับเด็กรุ่นใหม่นี่ไม่มีการที่ว่า ไม่จอหน้าปุ๊บกูจะพูดจะพูดจะพูดไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพราะอยู่กันสองคน เออเขาจะให้ร้องเพลงอะไรร้องเพลงคู่หรืออะไรไม่ใช่จอไม่แล้วกูจะขึ้นเลยอย่างนั้นมันไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับโอ้ผมเห็นแล้วมีการกระซิบว่าเออจะร้องยังไงจะพูดยังไงจะคุยกันยังไงนะครับพี่ เอ่อพูดก่อนเดี๋ยวน้องตามหรือว่าน้องอะไรเขาคุยเขาเขาปรึกษากันเขากระซิบกันนี่มันเป็นอะไรที่ว่า เวลาเราเห็น เราดูแล้วเราเราชื่นใจนะครับเราชื่นใจเราภูมิใจเราภูมิใจในตัวลูกชาย <laughs> หลานชายในตัวหลานชายเราจริงๆนะแม่ เออ เวลาผมไปดูอ่ะดูคลิปดูอะไรเนี่ยเวลาผมเห็นเขาสัมภาษณ์หรืออะไรเขาคุยกันถ้าเขาอยู่กันสองคนนะ เออน้องไรอัน จะค่อยๆกระซิบกับพี่ฟอร์มพูดจาว่าเออจะร้อง เออแบบไหนจะร้องท่อนไหนยังไงเนี่ยผมเห็นดูเอาไปสังเกตดูได้ไปสังเกตดูได้นะครับเออเราก็ต้องยังว่าแหละ นิดๆหน่อยๆบางครั้งเราเรามันสะกิดใจว่าเอ๊ะดูดูหลายๆคลิปแล้ว มันเอ๊ะไอจุดนี้นี่มัน มันมีอยู่เรื่อยเลยนะอ๋อ เขาก็ต้องให้เกียรติกันและกันนะครับเออเขารักเขาใคร่กันจะทำอะไรมันก็ต้องทำเหมือนเหมือนกันพร้อมๆกันหรือว่ายังไงเออพี่จะร้องก่อนน้องจะร้องก่อนหรืออะไรเนี่ยเออเขาก็ค่อยๆซิปข้างหูกันพูดจาข้ามหูเอ้ยข้างหูกันนะครับมันเป็นอะไรที่เวลาเราเห็นแล้วมันน่ารักนะครับแบบนี้มันน่ารัก ไม่มีการแย่งซีนนะครับไม่มีการแย่งซีนว่ากูจะต้องเด่นต้องดังหรือว่ากูจะดังกว่า ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเออมันเป็นอะไรที่ว่าเวลาเราเป็น เป็นคนติดตามเราดู ดูน้องเขาตลอดตลอดและเราภูมิใจว่าเด็กคนนี้นะครับ เออที่เราติดตามนี่มันไม่ผิดหวังนะครับมันไม่ผิดหวังผมพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าไม่ผิดหวังและมีความสุขด้วยนะครับดูแต่ละครั้งนี่มีความสุข นะครับเออแล้วก็เวลาพูดถึงน้องไลอันนะครับเออ แค่นึกนะ แม่แม่เชื่อไหมเวลาผมนึกถึงน้องไลอันผมจะนึกถึงรอยยิ้มเลยนะครับน้องไลอันนี่จะมีรอยยิ้มเวลาผมนึกถึงน้องไลอัน นะครับเออเวลาเราคุยหรือเราพูดคุยกันเนี่ยเวลาเรานึกปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นรอยยิ้มน้องเขาเด่นมาเต็มหน้าเราเลย <laughs> อ่ะ นั่นมันทำให้เรามีความสุขเราเห็นน้องเขามีความสุขเราก็มีความสุขนะ ก่อนอื่นเวลาเรานึกถึงน้องไลอันเนี่ย นะครับเราจะเห็นรอยยิ้มนี่นะเออเห็นรอยยิ้มมาก่อนเลย นะครับน้องเขาจะเสียงแหบเสียงแห้งน้องเขาก็พยายามประคองตัว นะครับเออพยายามจะไม่ร้องเพลงไวเพลงอะไรที่ว่าจะใช้เสียงหนักๆก็ค่อยๆร้องค่อยๆเอาเพลงช้าๆมาร้อง มันเป็นอะไรที่ทนุถนอมเสียงเขามาอีกระดับหนึ่งนะครับเออ วันนี้ก็ เอ่อมาย้ำเตือนกันอีกนิดนึงนะครับเอ่อถ้าใครไม่ได้ บัตรได้ตั๋วของ คอนเสิร์ตเดอะไลอ้อนนะครับก็เข้าเพจยุ้งข้าวนะครับก็เพจยุ้งข้าวเรคคอร์ด แล้วก็ไปดูวันและเวลานะครับเขาก็ประมาณวันที่สิบถึงวันที่สิบห้านะครับเอ่อการจองบัตรจองตั๋วแล้วก็โทรไปจองก็ตั้งแต่เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น นะครับเออเราก็ไปดูไปเช็คดูได้นะครับแล้วอย่าลืมนะครับเวลาเท่าท่านโอนเงินโอนทองแล้ว เก็บสลิปไว้ด้วยแล้วก็ส่งไปให้เขาดูด้วย ย้ำเตือนว่าเออนี่เราจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณแม่ๆนะครับโอ้โหจองกันทีทั้งครอบครัวสิบกว่าใบสิบกว่าเครื่องสิบกว่าคนเข้าไปดูแถวหน้าแถวอะไรที่โอ้โหต้องขอขอบพระคุณมากๆเลย เวลาเรา แล้วฟังแล้วอะไรแล้ว เรารู้สึกปลื้มเลยละครับปลื้มแทนน้องเลยว่า โอ้โห แม่แม่ เรียงแถวกันเลยนะครับสิบคนสิบใบนะครับ คนละสิบใบมั่ง อะไรมั่งเนี่ยโอ้โหเขามากันเป็นชุมเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับ วันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ